สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กชิฟฟ่อน สูตรเค้กชิฟฟ่อนวานิลา สูตรเค้กพื้นฐานต่อยอดได้หลายเมนู วันนี้จะทำใส่ถ้วยฟอยล์เบอร์ สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เรามาดูกันว่าจะทำออกมาได้ทั้งหมดกี่ถ้วย ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการแยกไข่ จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองจำนวนสามฟอง แยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกัน โดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดลงไปในไข่ขาว จากนั้นเราจะเริ่มทำส่วนผสมของไข่แดงก่อน ก็จะมีแป้งเค้ก ผงฟู น้ำมันรำข้าว เกลือ น้ำตาล นมสด และกลิ่นวานิลา ให้เราใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไป ยกเว้นแป้งเค้กและผงฟู เริ่มจากน้ำตาลทราย เกลือ นมสด น้ำมัน และกลิ่นวานิลา ใส่ส่วนผสมลงไปในไข่แดงหมดแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากัน คนส่วนผสมจนเข้ากันดีจากนั้นเราก็จะใส่แป้งเค้ก ผสมแป้งเค้กและผงฟู เทรวมกัน จากนั้นนำไปเทใส่กระชอน แล้วก็ร่อนลงไปในส่วนผสมของไข่แดง จากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากัน คนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วจนไม่เหลือเม็ดแป้ง เมื่อเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อน ต่อไปเราก็จะมาตีไข่ขาว เปิดสปีดความเร็วกลาง ตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อย จากนั้นใส่ครีมออฟทาร์ทาลงไป ต่อด้วยน้ำตาลทราย ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไป โดยแบ่งใส่ สองถึงสาม ครั้ง จนกระทั่งน้ำตาลทรายหมด ใส่น้ำตาลทรายลงไปหมดแล้ว เราก็ตีไข่ขาวต่อ จนกระทั่งไข่ขาวของเรามีลักษณะเป็นสีขาวนวล เป็นริบบอน ตั้งยอดอ่อนปานกลาง ปลายงองุ้ม ประมาณนี้ก็ใช้ได้ เสร็จแล้วให้เราตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ สามสิบ วินาที เพื่อเป็นการตัดอากาศ ต่อไปให้เรานำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้ ขั้นตอนนี้ให้เราทำด้วยความเบามือ ใช้ตะกร้อมือหรือไม้พาย คนตะล่อมก็ได้ โดยทยอยแบ่งไข่ขาวมาผสม สองถึงสาม รอบจนกระทั่งไข่ขาวหมด เมื่อคนตะล่อมจนส่วนผสมเข้ากันดี ต่อไปเราก็นำไปเทใส่ถ้วยคัพเค้ก วันนี้ใช้เป็นถ้วยฟอยล์เบอร์ สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นถ้วยที่ทนความร้อน มีฝาปิดได้สนิท ใช้สกู๊ปตักไอศครีม หรือช้อน หรืออุปกรณ์อย่างอื่นที่ถนัด ตักใส่ถ้วย แต่ละถ้วยจะใส่อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กรัม ทำออกมาได้ สิบห้า ถ้วย โดยแบ่งใส่ถ้วยฟอยล์เบอร์ สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สิบ ถ้วย และถ้วยขันข้าวเบอร์ แปด อีก ห้า ถ้วย ก่อนนำเข้าอบอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศ เสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลย แจ็คอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาที เมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตา กระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซ็ตตัว แล้วก็พักเขาไว้ให้เย็น คัพเค้กชิฟฟ่อนสูตรนี้เนื้อเค้กนุ่มมาก เป็นสูตรเค้กง่ายๆ เป็นสูตรเค้กทำกินทำขาย เพื่อนๆมือใหม่สามารถหัดทำได้เลย สามารถนำไปตกแต่งตามแบบที่ต้องการ คลิปหน้าเรามาดูกันว่าแจ็คจะนำคัพเค้กชิฟฟ่อนนี้ไปตกแต่งแบบไหน อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ